ไป โอ้เคลื่อนตัวได้แล้ว
เจเดิม
ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
ตัวเตะล่างใช่ไหม ไม่ต้องใช้แล้ว
มันใช้
ปล่อยมัน โอ้กลไกมันนิดเดียวเองนะ เวลาเราบิดนี่ถูกป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะแล้วไอ้สายมันก็ไปเตะอันนี้
มันก็จะมีแกนเหล็ก แกนเหล็กมันก็จะมาเตะตรงนี้ นี่นะครับ
ไปเดี๋ยวเคลื่อนย้ายแล้ว
ไป
อยู่ยังสี่แหละ
สำหรับงานของเจ้า Holden Monaro นะครับเราคงต้องฝากที่อู่ช่างยศไว้อย่างที่บอกว่างานวางเครื่องงานทำระบบคงต้องใช้เวลา ซึ่งมันอาจจะเสร็จไม่ทันภายในเทปนี้อยู่แล้วเพราะว่างานต่างๆมีรายละเอียดต้องมีการวางแผนต้องมีการทำขั้นตอน ให้รถเคลื่อนตัวได้ก่อนที่เราอาจจะทำนำกลับไปทำอย่างอื่น นะครับร้อยนะพี่ ผ่าถังอย่างเดียว
ครับ
มาเดินระบบทุกอย่างเสร็จนี่
ถูก
อ๋อวายยัง
แม่เดี๋ยวเราจำนี่ไง
เอากล่อง เจาะเข้าไปฮะ
ครับเดี๋ยวลากมาให้กบไง เดี๋ยวจะ
เอาละเดี๋ยวได้เดินทางกันนี่กำลังปั้ม Holden คันนู้นอยู่
นะ
Holden กับ Holden ปะทะกัน มันเลย ไอ้คันนี้ไม่เสร็จคันนู้นมาแล้ว
ที่แอร์ไม่ต้องรื้อข้างในล้างก่อนหรือยังไม่ต้องต่อ
ยังไม่ต่อพี่เดี๋ยวล้างระบบก่อนดีกว่า เดี๋ยวพี่นุล้างให้
อืม
ครับเดินทางกันต่อไปเดี๋ยวเอาถังขึ้นรถไป ใช้ฝังปั๊มติ๊กก่อนครับ สิ่งหนึ่งที่มันก็เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่มันคล้ายๆกันก็คือปัญหาเรื่องระบบน้ำมันซึ่งมันเป็นหัวใจหลัก ที่ทำให้เครื่องมันเดินได้เลย คืออันเนี้ยโชคดีที่เรารื้อถังออกมาได้นะครับรื้อออกมาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องไปทำก็คือการผ่าถังออกมาเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าการผ่าถังออกมาลักษณะมันเป็นแบบไหนการทำความสะอาดยังไงแล้วก็เชื่อมกลับเข้าไปยังไง สิ่งเนี้ยผมจะบอกว่า รถทุกคันถ้าเป็นรถเก่าถ้าคุณไม่ขจัดปัญหาเรื่องนี้ก่อน ผมรับรองเลยคุณใช้รถไม่มีความสุขแน่นอน